ความคิดแปลกๆ ผมเอา ต้นไม้ ชนิดหนึ่ง มาปลูกบนต้นไม้ชนิดหนึ่ง <coughs> ดอกอะไรต้นอะไรไม่รู้เนี่ย เอามาเสียบไว้กับ ต้นเศรษฐีวิลสันนะครับ แล้วก็เหมือนวิธีต่อตานะไม่รู้มันจะเกิดไหม ถ้ามันเกิดก็จะเป็นสิ่งที่แปลกนะครับ พอดี <coughs> ตัด เศรษฐีวิลสันออกเพราะมันล้ม ก็เลยเอาต้นนี้มาเสียบแทน เรามาดูกันว่าอีกสัก เดือนนะฮะมันจะโตไหมมันจะออกรากไหม อะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดคล้ายๆกัน อันนี้ก็กำลังแตกหน่อนะฮะ เขาเรียกอะไรไซแคท นี่อันนี้สวย วันนี้ได้ต้นไม้มาใหม่นะฮะ เป็นพืชสมุนไพร เอามาจากบุรีรัมย์ ก็ <coughs> ไม่มีอะไรครับ ดูกันเพลินๆไป หน้าฝนมันก็จะออกสวยอย่างนี้แต่ถ้าหน้าแล้งก็ จะเหี่ยวแล้วนะฮะ บ้านสวนอัชรานะครับ <coughs> รั้วเราก็จะใช้รั้ว เนี่ยต้นเนี้ยที่ผมเอาไปชำใส่ต้น <coughs> เศรษฐีวิลสัน นี่ได้แล้วครับ น่าเป็นฟิลเล่หูช้างนะ ใช่ อันนี้ไม่ใช่สาระแหน่นะครับ ไม่รู้ต้นอะไร นี่เป็นต้นไม้ใหญ่ครับต้นพยอม ต้นขยอมนะ กวัก พระพรหมกวักมหาพรหม หน้าฝนก็จะสวยอย่างนี้แหละครับเนี่ย นี่เป็นพืชสมุนไพรนะครับอ๋อไม่ใช่เลย <laughs> อันนี้พืชสมุนไพร สาบเสือ เอาไว้ห้ามเลือดได้ โอ้ย คัดจมูก กลิ่นเหม็นนะฮะ อันนี้ฟิเล่ ต้นลำดวน ดอกต้นไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ อันนี้ เงินไหลมา ในบอลธรรมดา อะไร ตัวอะไรสิ ตัวอะไรกระโดด อันนี้วัชพืชนะ วัชพืชเราก็ต้องถอนทิ้งนะฮะเอาไว้ก็ ไม่มีประโยชน์ ยุงกัดยุงเยอะนะฮะ ก็โชคดีนะครับประเทศเรา ยังไม่ประสบภาวะน้ำมันขาดแคลนยังไม่ต้องต่อคิวต่อแถวกันเติมน้ำมันไม่ต้องไปกักตุนน้ำมันนะฮะ นี่คือ <coughs> ลักษณะของการบริหารจัดการที่ดี มีธรรมาภิบาลโดยบริษัท <coughs> ขนาดใหญ่แล้วอีกเราก็มี <coughs> บ่อน้ำมัน เป็นของตัวเองนะมีโรงกลั่นเป็นของตัวเอง มันก็เลยไม่ค่อยจะ มีผลกระทบเท่าไหร่ <coughs> แต่ก่อนก็พูดว่าปัญหา สงครามรัสเซียยูเครน มันก็ไม่น่าเกี่ยวกันนะเพราะเราก็อยู่ไกลตั้งกว่าเขาแล้วก็เราไม่ได้นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียจากยูเครนด้วย แต่ตอนนี้เงินบาทก็ค่อนข้างจะ มีเสถียรภาพ คำว่ามีเสถียรภาพเนี่ยมันไม่ใช่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันถูกหรือว่าแพงนะฮะ แต่มันนิ่ง มันนิ่งก็ทำให้ พ่อค้าแม่ค้าเขาวางแผนเนาะ เอา พริก นึกว่าวัชพืช นี่ เนี่ยมี มะแข้งหรือมะเขือพวงนะครับ มันมีเสถียรภาพคือมันนิ่งนะครับมันไม่ได้ ทำให้พวกพ่อค้าแม่ค้า ผู้ค้าผู้ส่งออกนำเข้าเขาสามารถ วางแผน ได้ว่า เขาจะ ซื้ออะไร ตอนไหนเขาไม่มากังวลว่าจะต้องรีบซื้อรีบขาย หรือต้อง รีบ ขายเงินบาทรีบซื้อ เงินตระกูลอื่นเอามาเก็บไว้เพราะว่าป้องกันค่าเดี๋ยวค่าเงินบาทมันจะลดลงลดลงถ้าเทียบกับเงินตระกูลอื่น มันก็เป็นลักษณะส่วนหนึ่งก็คือ รายได้จากนักท่องเที่ยวนะฮะ ต้องยอมรับว่าแต่ก่อน ถ้าเราไป <coughs> เราจะเห็น นักท่องเที่ยวเดินอยู่แต่แถว ใจกลางเมืองก็เมื่อก่อนสมัยผมไปนู่นเขาจะเดินอยู่เขามาชมก็คือวัดพระแก้ว กับ ที่ไหนนะ ภาคใต้ก็เป็นภูเก็ตหาดใหญ่พัทยาแค่นี้แต่ตอนนี้เราถ้าไป อีกที่หนึ่งคืออยุธยานะครับแต่ตอนนี้ ผมเดินทางผมจะเห็น ชาวต่างชาติไม่เฉพาะฝรั่งผมแดงเนาะ พูดตรงๆ <laughs> มีเกาหลีใต้ ผมไม่ เกาหลีก็ต้องพูดว่าเกาหลีใต้นะครับ เดินอยู่แถวดอนเมืองอะครับแถวดอนเมืองแถวซอยบ้านผมนะ 3-4 ทุ่มลากกระเป๋ากันมาคือเขามาลง ชาวเกาหลีใต้จะชอบมาแถวนี้นะฮะ เขาคงจะมาจากสุวรรณภูมิ แล้วก็นั่งรถแอร์พอร์ตลิงก์มา แล้วก็ต่อมา แถวเกสต์เฮาส์แถวดอนเมือง 4-5 คน <coughs> ก็วันนั้นผมขึ้นรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงไปทำงาน พอผมเข้ามา อ้าว เห็นคนอินเดีย 7-8 คน เยอะมากครับ อินเดียมาเที่ยวบ้านเรา ตอนนี้น่าจะเข้าหลักล้านแล้วแหละ เพราะเมื่อกลางปีก็บอกว่าประมาณ 600,000 กว่า นี่มันก็เดือนกันยาแล้วครับ ก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ สำหรับคนไทยเราก็ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับรถโดยสารสามล้อตุ๊กตุ๊กแท็กซี่นะครับ ก็อย่าไปเอาเปรียบเขานะครับ เพราะว่าแค่คนคนเดียวทำกับนักท่องเที่ยวไม่ดีนะ สมัยนี้มันเป็นสมัยโซเชียล เขาถ่ายรูปไว้ มีหน้ามีตาชัดเจน มันก็เถียงเขายากนะ กับการที่ว่าเรา เขาเรียกอะไรนะ อ้าว ซื้อไม่หมด ซื้อกินไม่หมด คดกินไม่นาน เราได้เงินเขา เราไปขูดเขาทีเดียวอาจจะได้แค่ 100 เดียว ต่อไปเขาก็ไม่มาแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง I kon E-Saan ครับ ก็ฝากสวัสดีไปถึง FC ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ครับ ขอให้มีความสุขแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรง ทำมาหากินเจริญก้าวหน้า เก็บเงินเก็บทองกลับมาบ้านเราเยอะๆ นะครับ มาตั้งตัวอยู่บ้านเรา เพราะว่าไปอยู่ที่นู่นแล้วก็คงจะยากตอนแก่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ